นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้มางานโยนบัวรับ รับพระนะคะ ตอนนี้น้องยูรถติดมาก แต่ใกล้ถึงเวลาแสดงแล้ว จะทำยังไงนะคะ
ไปเลย
จะทำยังไงดี
ไปเลยไปเลย
พี่หยกกับพี่หยก เดี๋ยวแม่กับพ่อตามไป อ่า ตอนนี้นะคะ ศิลปินเรา ถอยไม่ได้ไปน้ำแดง เอาเหรอ เอาก็ทั้งที่ถ่ายคลิป ทั้งที่ถ่ายคลิป นั่นปะ ปล่อยกับปล่อยว่าได้ทุกวัน ทำยังไงคะ ศิลปินเราขึ้นรถค่ะ วินมอเตอร์ไซค์ค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน คือใกล้เวลาแสดงแล้วแต่ว่าเรารถติดอยู่หน้าวัดนะคะ โอ้พี่น้องเอ้ยคนหลายคัก ลูกคอยได้คืนนั่นวินมอเตอร์ไซค์ หาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้ว เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ขี่วินมอเตอร์ไซค์เราก็ตามไปเหมือนกันค่ะ แต่ว่า เตี่ยว่า ศิลปินเรานู่นค่ะ พี่ชัดนะคะ นั่งประกบไป ไปแล้วไปแล้วถึงแล้ว